สวัสดีครับเรากลับมาอยู่กับบีครับแล้ววันนี้ก็มีเกมมารีวิวอีกแล้วนะครับกับเกมนี้ All Star Battlegrounds นะครับก็ต้องบอกเลยว่าตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะแต่เล่นไปแล้วมันก็ สนุกอยู่นะพวกเรื่อง combat อะไรพวกนี้ก็คือมันค่อนข้างจะลื่นมากก็เลยมาแนะนำกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะก่อนที่จะเริ่มเกมถ้ามาตอนแรกเลยนะครับเราก็จะมีแค่3 skill นี่แหละ แล้วก็ คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็มาเพิ่ม มาซื้อ skill เพิ่มเนาะก็อันนี้เลื่อนลงไปนะครับ ก็เป็นแบบนี้ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับค่าไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะได้ตังค์แล้วก็มาซื้อ skill ใหม่แล้วก็สามารถเปลี่ยน skill ได้นะ3ช่องตรงนี้หรือว่าถ้าเราเก็บตังค์แล้วซื้อช่องที่4ก็ได้นะแล้วก็ช่องที่5แล้วก็เลื่อนลงมาครับมันก็เป็น skill เอาจริงก็มีค่อนข้างเยอะนะมีเยอะกว่าที่คาดไว้เยอะมากเพราะว่าเอาจริงเกมนี้แบบข้างหน้ามันยังไม่มีรูปไม่มีอะไรเลยแล้วก็เลยแบบคนเล่นประมาณ 20-30 คนส่วนข้างๆนี้ครับเป็น stat ของเราที่เราสามารถเพิ่มได้เวลาเรา level up นะเราก็สามารถไปเพิ่มได้โอเคก็กดcontrol นะ shift lock หรือกด shift ก็ได้เพื่อ shift lock ก็ Q เพื่อ dash นะครับ อันนี้คือแบบก็ดูค่อนข้างจะดีนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแจมเข้าไปเลย อันนี้ skill เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะว่า skill มันเป็นยังไงสำหรับเกมนี้ เนี่ย อันนี้ skill X นะ ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะลื่นแล้วก็สนุกมากนะ ที่สำคัญคือเกมนี้มันเซิร์ฟวีฟรีนะเพราะฉะนั้นเป็นเกมที่แบบเก็บไว้เล่นกับเพื่อนจะดีมาก แต่รู้สึกตอนนี้จะโดนแล้วข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นที่ stamina มันค่อนข้างจะน้อยนะน้อยน้อยมากแล้วแบบใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วสำหรับ skill ของเรานะก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน skill ให้ดูนะก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ให้ดูเนาะแล้วก็ อันนี้ไหมอันนี้ก็ได้ แต่จริงโดยรวมมันก็มีแค่นี้นะก็มาแล้วก็เล่นตีกันแค่นี้แล้วก็หมดแล้วสำหรับเกมนี้ ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มไหมแต่ตอนนี้ก็คือแบบมีแค่นี้จริงๆ ส่วนเลเวลก็เวลขึ้นไม่ยากนะ ถ้าตัวสองตัวเดี๋ยวมันก็ขึ้นแหละ ตอนนี้รู้สึกจะโดนอีกแล้วนะ มาเป็นชุดจริงๆ โอ้เรียบร้อยเลย มาเป็นชุดมากๆนะ มันก็เป็นเกมที่เล่นเพลินมากเลยนะเพราะว่า ถ้าเราฆ่าได้นะคือตังค์มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น ไม่นี่เวล6มันมี skill นี้แล้ววะงงมาก กว่าจะตาย คือต้องหา skill ที่มัน combo กันดีๆนะมันจะได้ชุดเดียว ทางที่ดีก็คือสำหรับเกมนี้ก็เราก็ไปฆ่าคนที่มันใกล้จะตายแล้วนะมันจะได้หาตังค์ได้เร็วๆนะ มาลาดเขาแค่นั้นแหละได้ตังค์แล้ว นะ ได้อีกหนึ่ง <laughs> ลัดอย่างเดียวเขาบอกเลย โอ้ยนี่มันเก่ง อย่าเวล77 78ละ คือเลเวลมันก็ไม่ได้ ช่วยขนาดนั้นนะแต่ว่ามัน ก็ช่วยอยู่แหละ วันนี้ไม่83เลยนะ เพราะว่า skill หลังๆมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะแบบดูตั้งแต่ skill แรกมัน31นะอันนี้31แล้วมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆตัวนี้มัน60แล้วนะ จบไปละ โอเคก็เอาจริงก็มีเท่านี้แล้วนะเกมมันไม่มีอะไรมากแต่คือที่เอามาแนะนำเพราะว่ามัน เล่นสนุกดีและที่สำคัญก็คือเซิร์ฟวีมันฟรีเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเอาไว้เล่นกับเพื่อน ดีที่สุดนะ ทั้งหมดก็เท่านั้นแหละครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วสำหรับเกมนี้มันก็มีแค่นี้จริงๆแหละคือเห็นมันมีอยู่แบบเดียวแล้วมันก็มีอยู่แค่นี้ยังไงก็สำหรับเกมนี้ครับลิงก์อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเนาะแล้วยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ